ถ้าตอนนี้คุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างมากมาย ใช้ระยะเวลามากมายในการสร้างชีวิตณตอนนี้ และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม อยากจะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านเอาไว้ มันได้กำลังเติบโตแล้ว และหลายคนอาจจะสงสัยว่าไม่เห็นจักรวาลจะส่งผลลัพธ์อะไรมาให้กับฉันเลย ฉันไม่เห็นจะมีเงินเพิ่ม ฉันไม่เห็นจะมีความมั่งคั่งเพิ่มเลยโอป้า มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันทำงานหนักมากเลยนะ แต่จำไว้ว่าจงเตรียมตัวเองให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นทางกายและทางใจ เพื่อที่วันที่เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโต คุณจะได้มีจิตวิญญาณที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตนั้น บางครั้งนะครับจักรวาลก็อาจจะทดสอบคุณในช่วงเวลาที่คุณนั้นกำลังรอความสำเร็จอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโอกาส การเงินความสำเร็จกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณแล้ว จักรวาลจะให้ความยุติธรรมกับคุณเสมอ ขอแค่คุณนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมกับทุกอย่างที่โชคดี มั่งคั่งที่กำลังจะมาถึงคุณในตอนนี้ครับ